GTB ครับ บริษัทเจตาแบกจำกัดมหาชน ทำอะไรเอ่ย สินค้าอุตสาหกรรม ธุรกิจผลิตประกอบซ่อมสร้าง จัดจำหน่ายเครื่องกำเนิดไอน้ำระบบเผาไหม้ อุตสาหกรรมโรงงานเนาะ โรงงานนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ GTB ครับ รายย่อยถือ 24% ดีนะ รายใหญ่ถือเยอะนะ เป็นบุคคลด้วยนะครับ ก็เป็นนามสกุลซ้ำๆกันก็น่าจะเป็นกลุ่มเจ้าของและครอบครัวเขานะครับ รวมถึงกรรมการผู้จัดการนะครับ ก็มีไม่กี่ท่านนะครับสองท่านแรกถือเยอะเลย ชัดเจน ชัดเจน งบการเงิน GTB เพิ่งมาติดลบก็ปีนี้นะ ก็อาจจะผลพวงจากตลาดวิกฤตโควิดนะครับ ส่วนด้านกำไรที่ทำมาก็ 43 ล้าน หลักแสนนะครับ 82 ล้าน 33 ล้านนะครับ มุมมองก็เริ่มดีตั้งแต่ปี 62 นะ เริ่มมาแผ่วปีโควิดนะครับ ส่วนด้านหนี้สินก็ ยังไม่เยอะ 291 ล้าน สินทรัพย์รวม 973 ล้าน ยังถือว่ายังไหวครับ ยังไหวครับ ยังไหวนะครับ มาแย่ตรงโควิดก็สู้ๆนะครับ บริษัทสู้ๆนะครับ ด้านอุตสาหกรรม ข้อดีคือตรงนี้ หุ้นสตังค์นะ คุณอย่าลืมเขาเป็นหุ้นสตังค์ ตอนนี้เขาเป็นหุ้นสตังค์ แต่คุณดูปันผลเขานะ เขามีน้ำใจให้กับนักลงทุนเนี่ย มาดีโดยตลอดเลย บอกงี้ดีกว่านะครับ ดีตรงนี้แหละนะครับ ดูว่าหุ้นสตางค์ปันผลให้คุณกี่บาท ดูตรงสิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้น หุ้นสตางค์นะ ปันผลแค่นี้คุณพอใจไหมล่ะ ปันผลก็ปีละครั้งว่าง่ายๆนะครับ แต่ปัญหาคือกราฟรอคุณไหม คุณกลับไปดูกราฟก่อนนะครับ ดูกราฟ GTB ราคาปัจจุบันบาท 3 ตัง ราคาเส้น 200 วัน 85 ตัง มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม ขึ้นไหม อยู่เหนือเส้น 200 มองเป็นขึ้น นะครับ ใต้เส้น 200 มองเป็นลงนี่ไง ตอนตลาดไม่ดีมีฉลับด้วย นะครับ ช่วงนี้เขาเล่นหุ้นราคานี้กันนะนะครับ ดูภาพใหญ่ของ GTB ตั้งแต่ GTB เข้าตลาด GTB ตั้งแต่เข้าตลาดประมาณปี 2015 โอ้ช่วงผมเข้าตลาดพอดีเลยนะครับ เทียบกับราคาปัจจุบัน ราคาปัจจุบันตรงนี้คุณว่าเป็นถูกหรือแพงนะครับ ถูกไหม ถูกไหมเส้น200วันเราไม่ดูนะใน time frame ใหญ่เราดูที่ day อย่างเดียวเส้น200วันนะครับ ซึ่งมุมมองก็จะเป็นเรื่องถูกทันทีแล้วผมจะบอกว่า GTB ตอนเนี้ย ถ้ามุมมองจริงๆเนี่ย GTB เป็นหุ้นที่ยังไม่เคยขึ้นรอบเลยตั้งแต่เข้าตลาดปี 2015 เพิ่งขึ้นรอบนี่แหละปีนี้เลยนะครับ 5-6 ปีแล้วนะครับกำลังขึ้นรอบใหม่นะครับกำลังขึ้นรอบใหม่ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ข้อจุดเด่นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละนะครับปรับเป็น day ย่อกราฟ ดูว่า GTB เนี่ย จากที่ปรับฐานไปแล้วเนี่ย ตอนที่เขาเป็นต้นเทนจ๋าเนี่ย ประมาณกี่บาท ประมาณสัก 60 ถึง 65 สตางค์นะครับ แล้วก็ GTB เนี่ย ขึ้นไปประมาณ 2-3 step 2 step ครึ่งมี2 step ครึ่งเลยเว้ย มันไม่เต็ม step อะเนาะแล้วมันก็ย่อก่อนนะครับตลาดไม่ดีก็อาจจะย่อก่อนอันนี้ step 2ยืดได้สวยนะ step 3มันไป น้อยเดียว ประมาณนี้ครับ 1ต้นเทนจ๋า60 ถึง 65 ตังค์2 3การหลุดเส้น200วันแล้วดีดกลับไปได้เนี่ยมันจะมีแรงซื้อที่สูง แรงซื้อที่สูงและปัญหาคือถ้ามองเรื่องงบเนี่ยผมว่า ถ้าไม่ใช่วิกฤตโควิดการขายไอ้น้ำของ GTB ไม่น่ามีปัญหานะ ถ้าเกิดกำลังการผลิตของบริษัทที่ GTB ขายไอ้น้ำให้เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ยังผลิตกันเหมือนเดิมเนี่ย หรือว่า ดำเนินการตามปกติไม่ใช่ตลาดโควิดไม่ใช่ตลาดวิกฤตอ่ะผมว่า GTB ยังคงทรงกำไรได้นะ ในด้านบวกด้วยแต่ตอนนี้มันมาเจอวิกฤตทุกอย่างก็ชะลอตัวถูกไหมนะฮะผู้ซื้อก็ชะลอตัวผู้ขายก็ต้องชะลอตามเป็นเรื่องปกติครับแต่ผมว่าลุ้นการที่เมื่อทุกอย่างดีขึ้นไม่ต้องจบก็ได้ ลุ้นทุกอย่างดีขึ้น ผมว่า GTB ไปได้สำหรับผมอยู่ในด้านอุตสาหกรรมประเภทนี้นะครับ คือผมก็เห็นเพื่อนๆเขาทำในอุตสาหกรรมนี้ก็ มันอยู่ที่ว่าคู่ค้าเนี่ย การผลิตต่อเนื่องไหมนะครับ ต้นเทนจ๋า60 ถึง 65 สตางค์ ต่อไปดูกรอบปัจจุบันใน day ผมอยากจะบอกว่าตอนเรียนเนี่ยโห เรียนเรื่องนี้กันนานมากเรื่องกรอบปัจจุบัน กรอบปัจจุบันคือการไปข้างหน้า การไปข้างหน้านะดูกันไปข้างหน้าแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ ไปข้างหน้าแบบแนวต้านแนวรับแบบนี้ ในอดีตเราไม่พูดถึง เราอยู่กับปัจจุบันนะในอดีตเราไม่พูดถึงนะ เราอยู่กับปัจจุบัน นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ขยาย แนวรับในกรอบปัจจุบัน73ตังแนวต้านในกรอบปัจจุบัน บาท24ตัง ครึ่งทางเท่าไหร่98ตัง โอ้โหวันนี้เบรกครึ่งทางมีหน้ามีวอลุ่มลึกลับเข้านะครับ98ตังคือครึ่งทาง นะครับครึ่งทางนะครับ มันจึงมองว่า เริ่มจะเข้าแนวต้านแล้ว แนวรับคือโซนนี้ถูกไหม ถูกไหมแนวต้านคือโซนนี้ไง แนวต้านมันจะเป็นโซนเก็งกำไรที่มี volume เก็งกำไรเข้ามาเล่นกับคุณด้วยดีไหม volume จะได้เยอะไงถูกไหมแต่ก็จะซื้อขายหนักคุณก็ต้องแบ่ง take กำไรตรงนั้นด้วยนะครับต่อไปได้แนวรับปัจจุบันแล้วแนวต้านปัจจุบันแล้วค่ากลางเรียบร้อย ตอนนี้คุณกำลังเทรดเหนือแนวรับแล้วคือบาท ตอนนี้คุณกำลังเทรดกรอบแนวต้านคือจาก98ตังถึงบาท24ตัง แต่ถ้ากรอบแนวรับนะถ้าพรุ่งนี้เขาย่อตัวเป็นโอกาสของคุณคือใต้98ตังถึง73ตัง โอ้แต่มาทรงนี้ไม่ค่อยย่อเลย ลุ้นยากเหลือเกินที่จะย่อนะครับก็ต้องดูการเปิดของพรุ่งนี้นะครับแล้วก็อาศัยว่าพรุ่งนี้จะมีแรงขายจากตลาดต่อเนื่องไหมนะครับแรง short ตลาดนะครับ แนวรับแรกคือ low ของแท่งเทียนปัจจุบันคือ92สตางค์แนวต้านแรกคือ high แท่งเทียนปัจจุบันคือบาท4ตังค์ ซึ่งแน่นอนพวกนี้ ถ้าหลุด92ตังค์ย่อ แนวรับถัดไปใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝาไปเลยคือ87ตังค์ห้ามหลุด ถ้า GTB ไม่หลุด73ตังค์ไม่หลุด87ตังค์หรือไม่หลุดเส้น200วันอีกคือ85ตังค์ GTB รอบนี้ย่อพักฐานจบเรียบร้อยแล้วพักฐานไปประมาณกี่แท่งล่ะจาก73ตังค์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16แท่ง17แท่งวันนี้ นะครับ17แท่งวันนี้นะครับ งั้นเราใช้แบบนี้แล้วกันคือเริ่มจะเป็นโซนแนวต้าน มันจะเริ่มมีการเหวี่ยงที่รุนแรงถูกไหมเราใช้ stop loss ครึ่งแท่งเขียวซึ่งพอดีเลยเหมาะเจาะมากมันคือราคา ครึ่งทางพอดี 98 ตังค์ใช้เป็น stop loss นะพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ถ้าเปิดแดง แล้วหลุด 98 ตังค์เขาจะย่อนะจะย่ออาจจะย่อมาพักตัวประมาณ 92-95 สตางค์แต่มุมมองผมเป็นขึ้นมากกว่า มุมมองผมเป็นขึ้นมากกว่าเพราะว่าช่วงนี้เขาชะลอการเทรดหุ้นใหญ่ ขายหุ้นใหญ่ไป short เขาก็จะมากลุ่มเงินใหญ่ เขาก็จะมาเทรดหุ้นแบบนี้หุ้นราคาแบบนี้นะครับนะครับเพื่อสร้างกำไรในระยะที่เขาพักหุ้นใหญ่ short หุ้นใหญ่ นะครับshort TFEX ด้วยนะครับ ต่อไปถ้าพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ถ้าเปิดแดงแล้วไม่ผ่านบาท4ตังค์คุณไม่ต้องเข้ารอเขาพักตัวประมาณ 95 ถึง 98 สตางค์ นะครับ ถ้าพรุ่งนี้เปิดเบรกผ่านบาท4ตังค์อีกแนวต้านถัดไปจากบาท4ตังค์คือ บาท6ตังค์ บาท9ตังค์ และบาท13ตังค์เบรกก่อนตรงนี้จะเจอแรงขาย เพราะอะไรก็บาท13ตังค์กับบาท24ตังค์มันใกล้แนวต้านแล้วอะ จุดเก็งกำไรสายเก็งกำไรเขาขายก่อนแนวต้าน เขาไม่ได้โอ้โหต้องแนวต้านเป๊ะถึงจะขายไม่ใช่ครับเขาจะแบ่งขายนะครับ แนวต้านถัดไปจากบาท13ตังค์ก็ บาท18ตังค์ และบาท21ตังค์ประมาณนี้ นะครับ pattern เก็งกำไรก็จะประมาณนี้ Buy sell ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ทวนแผน GTB อีกหนึ่งรอบ แนวรับแรก92ตังค์ แนวรับเก็งกำไรที่ใช้ stop loss คือค่ากลางคือ98ตังค์ แนวรับหลังพิงฝาคือ87ตังค์และ85ตังค์แต่บอกก่อนรอบนี้ถ้า GTB ไม่หลุด73ตังค์ไม่หลุด87ตังค์หรือไม่หลุดเส้น200วัน85ตังค์อีก GTB รอบนี้พักตัว17แท่ง ลงจบเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับแนวต้านแรกบาท4ตังค์ผ่านได้เจอการบาท6ตังค์บาท9ตังค์และบาท13สตังค์เอาเลขกลมๆไหมที่จะย่อก่อน บาท10ตังค์ ประมาณนี้ครับถ้าผ่านบาท13สตังค์ได้ผ่านบาท10ตังค์ได้เจอการเลขกลมๆบาท18ตังค์บาท21ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้บาท24ตังค์ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผ่านบาท10ตังค์ได้ผมมองแค่บาท20เลขกลมๆไงนะครับประมาณนี้ GTB มุมมองผมก็ ถ้ามุมมองว่า ถ้าทุกอย่างอุตสาหกรรมกลับมาเดินได้เปิดเมือง หรืออาจจะมีล็อกเวลาว่าต้องหยุดตรงนี้อะไรประมาณนี้ผมว่า GTB ถ้าเกิดเขาดำเนินได้ต่อแล้วคู่ค้าของ GTB เนี่ย สามารถเดินงานเปิดงานได้ปกตินะ ผมว่า GTB ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ปั้นพอร์ตได้เพราะอะไรคนปั้นพอร์ตเนี่ย โอเคมันอาจจะมีงบติดลบบ้างในช่วงโควิดเราจะให้อภัยตรงนั้นแล้วเราก็จะเป็นกำลังใจให้กับบริษัทและผู้บริหารผู้ดำเนินการของบริษัทว่าเฮ้ยคุณต้องกลับมาได้สิถูกไหมนะครับแล้วมุมมองว่าเขาดีอย่างหนึ่งคือถึงแม้คุณจะเห็นกำไรเขาไม่เยอะแล้วก็มีขาดทุนปีนี้ก็จริงมันเป็นปีโควิดถูกไหมแล้วก็กำไรลดลงในปีที่แล้วถูกไหมแต่การที่เขากำไรลดลงหรือติดลบตอนนี้เขาจ่ายปันผลให้คุณต่อเนื่องมากเลยเขามีน้ำใจให้กับนักลงทุนต่อเนื่องมากเลยจึงเป็นการว่าถ้าใครต้องการปั้นพอร์ต GTB เนี่ย ก็เป็นน่าสนใจเหมือนกันนะ นะครับ ปั้นพอร์ต GTB ถ้าผ่านแนวต้านสำคัญในรอบนี้คือบาท24ตังค์จะไปไหนใช่ไหม ก็น่าจะเจอตรงนี้ก่อนนะ บาท39แรงขายหนักๆน่าจะมาจากตรงนี้ บาท50หรือบาท52เลขกลมๆคือบาท50ตังค์ นะครับ แบ่งครึ่งทางหน่อย ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สรุปแผน GTB อีกหนึ่งรอบเอาสายเก็งกำไรก่อนพรุ่งนี้ถ้าเปิดเขียว ถ้าเลขกลมๆห้ามหลุด1บาท ห้ามหลุด1บาทนะไปต่อได้ไปต่อได้นะครับ แต่ถ้าเปิดแดงคุณลงรอมารับแถวๆครึ่งแท่งเขียวได้เลยคือ98ตังค์และ1บาทห้ามหลุดนะห้ามหลุดนะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้มุมมองเปิดเขียวนี่ขึ้นต่อได้ง่ายเลยนะครับ แนวรับสายเก็งกำไรคือ98ตังค์แนวรับแรกคือ92ตังค์87ตังค์คือแนวรับหลังพิงฝา รอบนี้ถ้า GTB ไม่หลุด73ตังค์หรือไม่หลุดเส้น200วันอีกคือ85ตังค์มุมมองเป็นการลงจบพักตัวเพื่อขึ้นต่อ วันนี้ขึ้นแล้วไง ชูดและชูดและนะครับ แนวต้านแรกบาท4ตังค์ผ่านได้เจอกันผมมองกลมๆก่อนบาท10หมายถึงพรุ่งนี้นะหมายถึงพรุ่งนี้นะครับ แนวต้านแรกบาท4ตังค์บาท6ตังค์บาท9ตังค์บาท13สตังค์ตรงนี้ต้องพักตัวก่อน ถ้าผ่านบาท13สตังค์ได้ จะขึ้นไปโซนบาท18ตังค์บาท21ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของสายเก็งกำไรคือบาท24ตังค์ แต่มุมมองผมเนี่ยพอไปมองเอ๊ะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมของเขาเนี่ย ก็ ถ้าผ่านบาท24ตังค์ได้คนปั้นพอร์ตถ้าจะปั้นตัวนี้นะถ้าจะปั้นตัวนี้ บาท31ตังค์บาท39ตังค์บาท46ตังค์บาท50ตังค์ถ้ามุมมองผมจะมองประมาณบาท40ถึงบาท50ก่อน ถ้าผ่านบาท24ได้ ตรงนั้นคงเหวี่ยงแรงเอาเรื่องแหละนะครับ GTB J t a b a c ก็ประมาณนี้นะครับเพราะมุมมองแล้วปี63กับปี64โอเคเราเข้าใจมันเป็นปีที่สถานการณ์ทุกบริษัทแหละไม่ว่าแต่ J t a b a c หรอก มันก็ไม่ดีทุกบริษัทแหละการประคองตัวอยู่ได้ก็ผมว่าทั้งทางบริษัทและผู้บริหารกับกรรมการผู้จัดการก็ถือว่า เก่งแล้วนะครับเก่งแล้วนะที่ยังยืนหยัดตรงช่วงวิกฤตอยู่ได้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ GTB ประมาณนี้ประมาณนี้ GTB ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ ช่วง4ทุ่มเมื่อวานครับผมก็อัพ EVER แล้วก็ RT เรียบร้อยนะครับ และช่วงประมาณ7โมงเช้าวันนี้นะครับผมก็ สร้างคำถามอะไรสนุกๆให้สมาชิกอ่านนะครับ ก็เป็นของ GJS GJS นะผมก็เลยบอกไว้ว่า ให้เขาเทียบราคาปัจจุบันผมก็ถามว่า GJS แนวรับหรือแนวต้านกด1แนวรับกด2แนวต้าน GJS ควรเทรดแบบไหน กด3ปั้นพอร์ตกด4เก็งกำไรแล้วก็ส่งไป ให้เขาเป็นไปตอบกันนะครับ แล้วผมก็ส่งภาพใหญ่ GJS ไปด้วย ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมสมาชิกก็ตอบว่าเก็งกำไรครับเพราะงบไม่ดีแล้วผมก็ส่งงบไปให้ ประมาณนี้ แล้วก็ไม่มีปันผลนะครับ คือคนถือยาวคนปั้นพอร์ตเขาเน้นปันผลไงเผื่อได้ถือยาวนะครับ แล้วผมก็ ส่งอย่างนี้ไปให้ดู ส่งอย่างนี้ไปให้ดูนะครับคือมือใหม่อ่ะผมเข้าใจว่าทุกคนเป็นมือใหม่อ่ะมันไม่ได้มีใครเข้าใจเป๊ะมาหรอกไม่งั้นมันก็คงรวยกันทั้งตลาดแล้วถูกไหม ถูกไหมนะครับนะครับก็ต้องอธิบายแบบละเอียดละเอียดนิดนึงนะครับ ก็แปลว่าโซนนี้ของ GJS ยังเป็นแนวรับอยู่นะแต่วันนี้ไม่ได้อัพเพราะเขาปิดแดงเราขอให้ปิดเขียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วผมก็เลยบอกไปว่าเฉลยไปนะครับเห็นไหม ก็เป็น คำตอบเป็นกด1แนวรับกด4เก็งกำไรนะครับ แต่งบเขาก็ลุ้นแบบ turnaround นิดหน่อยนะครับแต่ว่าปั้นพอร์ตเดี๋ยวผมจะเน้นแบบ งบที่มันดีมาตลอดแต่ว่ากำไรลดลงก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้บวกไว้ก่อนบวกไว้ก่อนนะครับนะครับหรือว่าทรงตัวมันจะไว้ใจในการถือดีกว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ส่งเกี่ยวกับตลาดในช่วง ช่วงตลาดเปิดแล้วครับตลาดเปิดแล้วก็ มันเริ่มตันๆเนาะมันเริ่มมันสูงแล้วเนาะขึ้นมาเป็นร้อยๆจุดแล้วนะครับผมก็ดูเรื่องช่วง TFEX ว่าน่าจะเน้น short มากกว่าเน้น short มากกว่านะครับก็เปิดเขียวอ่อนๆนะเปิดเขียวอ่อนๆนะครับ แล้วก็วางไว้2ตัวคือ GJS ปิดเขียวสวยๆแนวรับแรก38ตังค์ GTB ปิดเขียวสวยราคา95ตังค์นะครับ นะครับแล้วก็เราก็ปั้นพอร์ตตัวที่4กลุ่มอสังหางบโตอีก1ตัวนะครับรุ่นงบโตอีก1ตัวนะครับไม้แรกเข้าไปกันหมดแล้วนะครับแล้วก็แจ้งคนเรียนว่าอย่าเพลินอย่าเพลินคนเรียนปั้นพอร์ตที่4เก็บไม้แรกครบแล้วนะ 50% แล้วก็ถือนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมก็โอเคเขานะนะครับโอเคเขานะก็เป็นอุปกรณ์การแพทย์ใช่ไหม ก็มองดูว่า pattern กับตัวเนี้ยเขาทำได้ไหม เอาง่ายๆเขาถ้าไม่หลุด6บาทตัวนี้มองกลับตัวกลับตัวนะครับกลับตัวกลับใจเป็นขาขึ้นต่อไปนะครับ แล้วผมก็วางแผนไว้ในกลุ่มปิดของแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้นด้วยว่า เป้าหมายประมาณเท่านี้นะครับแนวรับเท่านี้แนวต้านเท่านี้นะครับ แล้วผมก็แจ้งเหมือนเดิมครับแจ้งเหมือนเดิมว่าใครจะเข้ากลุ่มก็กดลิงก์นะครับกดลิงก์ได้เดี๋ยวผมก็อนุมัติให้นะครับ นี่เห็นไหมผมเขียนผิด เห็นไหมคุณวันยังบอกเลยนะครับเห็นไหม ช่วยกันเตือนช่วยกันเตือนนะครับเราผมก็แก้ใหม่แก้ใหม่นะครับ แก้เรียบร้อยแก้เรียบร้อยนะครับก็เป็นประมาณนี้ นี่เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ดูประมาณเป้าหมายประมาณ7.70 บาทถึง8บาทนะครับ ไม่หลุด6บาทนี่สวยเลยนะวินเมดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น CAZ เห็นว่ายิงไกล แล้วนะครับยิงไกลแล้วก็เลยวางแนวรับไว้ให้คือ3บาท62ตังค์และ3บาท96ตังค์ถ้าหลุดก็คนทุนสูงก็ถอยก่อนนะครับอาจจะมีย่อบ้างนะครับ วิ่งมาไกลวิ่งมาไกลนะครับแต่ผมก็มองแนวต้านสำคัญนะเพราะว่าบริษัทเขาดีมากนะครับ CAZ นะครับก็เลยแจ้งไว้ก่อนว่าอย่าหลุดแนวรับนะจ๊ะนะครับ เมื่อประมาณเที่ยงครึ่งก็มานั่งดู GTB โอเคนะโอเคนะเขียวเขียวดีนะครับ GJS ก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับยังโดนแรงขายนะครับเขาดีเมื่อวานนะครับดีเมื่อวานแต่มันยังไม่ได้อัพไงวันนี้ก็โดนแรงขายก็ไม่รู้จะได้อัพหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อัพนะครับปิดแดงเนาะนะครับ แล้วก็เวฟก็มานะครับเวฟก็มานะสมาชิกบอกนะขึ้นแรงขึ้นแรงเวฟมานะครับหุ้นสตังมาหมดช่วงนี้นะครับ ช่วงประมาณบ่ายโมง22 นาทีผมก็ดูตลาดก็ยังซึมเนาะ ซึมนะครับก็มองดูแล้วตรงนี้มันเป็น มันเป็นแนวต้านแล้วเนาะ ขึ้นมาไปแล้ว100จุดก็ต้องพักแล้วล่ะครับนะครับ เห็นไหม แดง3แดงแล้วอ่ะแดง3แดงแล้วนะมันก็ไม่น่าจะขึ้นต่อได้ไวขนาดนั้นก็น่าจะพักตัวบ้างจะพักกี่จุดก็ ลองดูตลาดเฉลยแล้วกันนะครับ นะครับ เนี่ยผมก็ดูเนี่ยมันก็ เดย์น่าจะต้องพักตัวแล้วนะครับสัญญาณมาพักตัวแล้วนะครับ ครับเห็นไหมสมาชิกก็บอกว่าดูแล้วเซตน่าจะหมดแรงพรุ่งนี้น่าจะเฉลยจะเลือกทางไหนนะครับ พีรพัฒน์ก็ยังสะบัดเหวี่ยงกันสนุกสนานอยู่ครับนะครับ แล้วผมก็เลยบอกว่าคนถือเซต100เซต50วางแผนด้วยนะกลุ่มเงินใหญ่ๆมาเทรดหุ้นเล็กๆแล้วนะครับเห็นไหม เนี่ยก็เริ่มมีแรงขายตลาดเห็นไหมช่วงบ่ายเห็นไหมเนี่ย เริ่มจะหลุด1642นะครับก็เริ่มไม่อาการไม่ดีนะอาการไม่ดีนะครับ แล้วผมก็เลยบอกว่าถ้าเงินใหญ่ๆเทหุ้นเซ็ต100เซ็ต50พร้อม short TFEX ตลาดก็ย่อแน่นอนนะครับย่อแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าหุ้นอะไรช่วงนี้ก็ 50% พอนะครับนะครับตลาดจะลงแรงก็ต่อเมื่อมีรอบ4คือมีการกระทบไง มีข่าวกระทบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ขอให้รอบ4ไม่มาจริงนะครับนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงแรงเลยถูกไหม ลงแรงเลยนะครับ นะครับช่วงหลัง4โมงลงแรงเลยนะครับ10จุด10กว่าจุดนะครับนะครับก็เลยบอกแจ้งแล้วว่าระวังหุ้นใหญ่เซ็ต100เซ็ต50พักฐานตามตลาดนะครับคือเขาต้องเทหุ้นใหญ่เพื่อ short TFEX ไง ไม่งั้นตลาดจะลงยังไงถูกไหมนะครับมันเป็นเกมนะครับ แล้วก็มี TWZ มาอีกแล้วนะครับนะครับ พอประมาณ5โมงผมก็มาดู GJS ก็อัพไม่ได้ครับเพราะเขาไม่ได้ปิดเขียวแล้วแถมมาปิดแนวรับพอดีพรุ่งนี้ก็อาจจะมองย่อนะเอาจะมองย่อนะครับ แต่ GTB เนี่ยโอ้โห วิ่งกันหูดับนะครับปิดบาท3ตังค์ใช้ได้ครับโอเคมีแรงซื้อเข้ามาที่ดีนะครับก็อัพได้นะครับ ก็เป็นอัพตัวเดียววางแผน ตามแผน1ตัว GTB ประมาณนี้นะครับ สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับอุดหนุนโบรกของช่องนะผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับช่วยเหลือตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ